ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับพร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม เพิ่นได้ลงพื้นที่ครับไปเยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนนักกีฬาเซปักตะกร้อหญิงครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับพร้อมด้วยนางอุไรรัตน์น้อยสุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนม ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนมนายอำเภอเมืองนครพนม คณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ เด็กหญิงณฤมลพิลาบุตรครับหรือว่าน้องสายพินนักกีฬาเซปักตะกร้อหญิง ของโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ซึ่งสร้างผลงานโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง ในระดับเขตพื้นที่ภูมิภาคและก็ระดับประเทศ พร้อมกันนี้ครับ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนม ก็ได้มอบทุนการศึกษาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และสนับสนุนการพัฒนาทักษะด้านกีฬาและการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผลงานด้านกีฬานะครับที่สร้างความภาคภูมิใจ อาทิปีพ.ศ. 2565 และปี 2566 น้องนะครับได้คว้าแชมป์เซปักตะกร้อหญิง รุ่นอายุบ่เกิน 12 ปี และก็ได้รับเครือข่ายระดับเขตพื้นที่การศึกษา พ.ศ. 2567 คว้าแชมป์รุ่นอายุบ่เกิน 12 ปี ระดับเขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 และก็ยังเป็นตัวแทนนะครับของจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันระดับประเทศ รุ่นอายุบ่เกิน 18 ปี พ.ศ. 2567 คว้าแชมป์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติเทื่อที่ 40 นะครับ รอบคัดเลือกภาค 3 พ.ศ. 2568 คว้ารองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาเยาวชนแห่งชาติเทื่อที่ 40 พ.ศ. 2568 กะยังคว้าแชมป์รายการชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเทื่อที่ 36 ระดับประเทศอีกนำครับ